สี่คนน้อย
ได้แล้ว
มึงคิดว่ามึงอยู่
ไอเมนูปิดเอฟเฟกต์เนี่ยไม่แน่ใจว่ารวมเลือดด้วย
ๆ เอามันสนุกนะคนน้อยๆเนี่ย
ไม่มีนะไม่ขึ้นนะอันเนี้ย
โอ้ครับใครด่าไปกูยังดูเบอร์
ชื่อขึ้นปูนขึ้นเลือดไม่ขึ้น
เตรียมปิดดำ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 เอาดำอย่างเดียว
ติน
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยบัฟด้วยเว้ยเต็มบบเว้ยเต็มบบเว้ยโดนแค่ใบเดียวเว้ยเต็มบบเว้ย
ตามกูตามกูตามกู
เขาก็บอกอยู่พี่ว่า
ใน airdrop ห้ามบัฟนะเพื่อน
ไม่บัฟนะ
เฮ้ยมึงตีไหมอ่ะรีบตีไหมเฮ้ยอย่าไปเริ่มเลย
มีเยอะๆมีเยอะๆมีเยอะๆหน่อย มีเยอะๆมีเยอะๆ
เอา
เพื่อนด้วยดำชุบเพื่อนด้วยเลยมีเยอะๆมีเยอะๆเลยมีเยอะๆเลยมีเยอะ
ๆพี่ขอรักเธอคนเดียวไม่ลืม อย่าให้พี่หลงรัก อย่าให้พี่หลงฝัน เฮ้ยอย่าแทงกู
แต่ก็ตายอีกเอ้า
โอ้ยเหี้ยมึงอย่าเล่นมึงอย่าเอาปูกี่ลูกบอกกูดิลองโอ้โหขนาดนี้
ใจเย็นสู้ได้สบายชิว เฮ้ยอย่าเมอดิ เฮ้ยมึงชุบมาเหม่อทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สีเขียวอย่ามา
ถ้ามันตีกูตายมึงรับผิดชอบไหนเลิฟ
ดำชุบเพื่อนหน่อยดำชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อตายสายเยอะมาก
ชุบเพื่อนหน่อยดำเพื่อน
ใช่ใช่ดำรีเพื่อนบ้างดิ
มีดหน่อยมีดหน่อยมีดหน่อย
ห่วยเล่นกันเหี้ยชุบมาเหม่อไอ้สัส
ตายเพื่อน
โอ้ย
สีดำทีละโซนนะพี่สีดำ
เหี้ยวงแรงวงแรงวงแรง
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเล่นกับเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
โอ้เหี้ยเอ้ย
กันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วย
แค้นแล้วก็เด็กขี้แค้นเด็กขี้แค้นแล้วก็เด็กขี้แค้น
เล่นซะเหมือนกูดูไม่ออกเลยเนาะไอ้เหี้ย
อย่าตีเรา
เฮ้ยลุงน้าตาย
ขายครับขายไม้ขี้ร้อยครับ ขายไม้ขี้ร้อย
ใครเลือกก็ได้นะใครเลือกได้ผมใช้ดู
ไม่ อ่อนแล้วอ่อนแล้วปล่อยเลย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเขียวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ชุบแล้วชุบแล้ว
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน ดึงเพื่อนกลับมาดึงเพื่อนกลับมาหาเพื่อนมา
พาดำมาตรงกลางเพื่อน
เฮ้ยเอาดักข้างหลังดักข้างหลังมันเข้ากลางก็ดักข้างหลังเลย ไปชุบข้างหลังชุบข้างหลังชุบข้างหลังดักตรงหลังเลย
อย่าตีดิเจ็บวู้ บอสกู
ตีนเลยเหี้ย
โอ้ย
โอ้โหขออีกรอบขอเสียงนี้อีกรอบครับ
ไอ้เหี้ยปั๊มเลือดไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้ตัวกูบั๊กปั๊มเลือดไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ยแค่นั้นแหละ
เวิร์ดกับตาย กูเจ็บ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 
น้ำปล่อยมันชุบเลยน้ำปล่อยมันชุบเลย
ปิดตัวชุบด้วยไม่สีเขียวปิดตัวชุบสีเขียวเล่นปิด
สวยฮ่าฮ่า
หมดแล้วเพื่อนดำหมดแล้วเพื่อน
ดำหมดแล้ว
ดำหมดแล้วดำหมดเลย
เหลือน้ำเงินเหลือน้ำเงิน
ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่บนเกาะ
สวยครับสวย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 
ขอโทษครับ
เบิร์ดไปเบิร์ดไป
เบิร์ดนกเบิร์ดนกเบิร์ดนก
เฮ้ยทำไมน้ำเงินมันรีอีกวะ
สีฟ้าชุบเพื่อน
ก็เล่นน่าจะได้
เอ้าอะไรอ่ะตัวลำอ่ะ
อ๋อคิดว่ากินข้าวมาแล้ว ตาย
เขียวหลัง
เป็นใหม่ไม่ใช่เป็นอุ้ยสวยจัด
ไหวไหมล่ะ
เฮ้ยเป็นตายเฮ้ย
อุ้มผิดอุ้มผิดขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้เหี้ย
ตัวไปไหนวะ
โดดสูงเลยพี่
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยซูเปอร์แมน
กระโดดไปจิงโจ้เลย
ซ้อมซ้อมซ้อมแทง ตายตายตาย
หมดแล้วเกมครับหมดแล้ว
พี่เพื่อนมีนะพี่
เฮ้ยเมื่อไรปืนจะเข้าอ่ะเมื่อไรปืนจะเข้าเมื่อไรปืนจะเข้า
ก็ได้แค่ยิงเขา
เดี๋ยวนี้แฟชั่นเต็มตัวนะไอ้บอส
โอ้มีเยอะอีออส
โอ้โห
กูเหลือเยอะมึงดู
โอ้โห
นะพี่โลตายซะ
กูก็มีแต่กูปิดอยู่
ปืนปะอยากโดนปืนยิงอ่ะ
โปอมตะครับฆ่าไม่ตายครับ
อยากโดน RPG สอยอ่ะ
ไม่ใช่ปืนนะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ในแฟชั่นไปแหละ ในโต๊ะค้าเนี่ยมีหมดยัง
ก็แบบ
เมื่อไรปืนจะเข้า
อ๋อไม่ค้าให้หมดไปเลยอ่ะทั้งนั้นนะ
ประมาณ1,000 เหรียญได้มั้งเนี่ยดูตรง
ไม่กลัวหรอกแค่กระบอกนั่นแหละอยากโดนบาซูก้าว่ะ
แม่งลุงแทงไปลูกเมีย
โดนตรงเนี้ยมีป้ามีป้ามีป้า